สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับเครื่องเคลือบฟิล์มสัญชาติเกาหลี รุ่น SkyLam 720 Super ที่มาพร้อมกับจุดเด่นใหม่ในเรื่องของหน้ากว้างที่ใหญ่ขึ้น คุณสมบัติพิเศษอื่นๆ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ในการเคลือบงานฟิล์มเงาด้านทั่วไปนะครับ เราจะเลือกแรงกดได้มากสูงสุดถึง 8 ระดับ หลังจากนั้นเราจะเลือกความเร็วให้เหมาะสมต่อชนิดงาน แล้วเรามาเริ่มเคลือบกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูงานที่ผ่านการเคลือบฟิล์มกันครับ ว่าผลจะเป็นยังไง ตรงนี้นะครับจะเป็นผลงานเคลือบฟิล์มด้านที่ทาง Comprint เลือกจะจำหน่ายให้ตอบโจทย์กับงานดิจิตอลโดยเฉพาะ มาในส่วนของการทำฟอยล์ดิจิตอลจากเครื่อง SkyLam ตัวนี้กันครับ การเลือกปรับแรงกดของการทำฟอยล์จะต้องเลือกให้เหมาะสมกับความเร็ว และใช้ความละเอียดมากขึ้นกว่าการเคลือบฟิล์มธรรมดาทั่วไป เรามาดูกันครับ และนี่ก็คือตัวอย่างการทำฟอยล์จากเครื่อง SkyLam 720 Super ตัวนี้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเครื่องเคลือบ SkyLam 720 Super หากท่านใดมีข้อสงสัยต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้ จะมีแอดมินเรียบตอบกลับไปไวที่สุดครับ สำหรับคลิปหน้าถ้าอยากรู้ว่าเราจะมาแนะนำสินค้าอะไร อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเราไว้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ